สวัสดีครับทุกคนลืมเกมนี้กันไปหรือยังครับ กับเกม Pokemon Fire Red นะ เป็นเกมของ เครื่องเล่น Game Boy Advance นะครับ ครั้งที่แล้วเราค้างไว้ที่นี่เนาะ เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ พอดีว่าอยากพัก เกม อื่นบ้างนะ ก็เลยกลับมาเล่นเกมนี้หน่อย ตอนนี้ผมก็ได้โปเกมอนตัวใหม่มานะครับ Geo ดูดิ อ่านว่าอะไร อิชิสึบุเตะนะครับ ไม่โจมตีล่ะ ดีนะว่าได้ท่าแมกนิจูดมาแล้วนะครับ เป็นไงโดนหินล่วงใส่ไปเลยนะครับ ได้ค่าประสบการณ์มา 280 กว่า XP นะ ไปเลยชาเมลิออนนะครับ ไม่เอาด้วย <laughs> บัตเตอร์ฟลายนะครับ บัตเตอร์ฟรี ส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับอ้าวเอาอิชิสึบุเตะมาสู้เหมือนกันนะ ไปเลย Confusion เป็นท่าพลังจิตนะครับ ในอนิเมะก็คือได้เสียน้ำตาตอนที่ ซาโตชินะครับ ได้ปล่อยบัตเตอร์ฟรีไปนะ ตอนที่อยู่บนเรือเซนแอนนะครับ เป็นเกมคลาสสิกอีกเกมหนึ่งเลยนะ ที่โด่งดังมากเลยครับในเครื่องเล่นเกมบอยนะครับสำหรับโปเกมอนเนี่ย จำได้ว่าสมัยนั้นนะครับ ยังเล่นเครื่องเกมบอยปกติอะทุกคนที่หน้าจอเขียวๆอะ แต่แพงมากนะครับ สมัยก่อน 2,000 ก็คือโคตรแพงเลยนะ เรายังไม่มีรายได้เนาะ แม่ก็เลยซื้อเครื่องเล่นมือสองให้นะครับ แล้วเราก็เล่นทั้งวันจนโดนด่าเลย <laughs> โดนดุเลย สมัยก่อนก็ ถ่านก็เปลี่ยนเป็นว่าเล่นเลยนะ เพราะว่าเกมบอยแอดวานมันใช้ ถ่านนะครับ คิดดูว่าต้องซื้อไอ อะแดปเตอร์นะครับ ที่ใช้ต่อกับเครื่องเกมบอยแอดวานรุ่นแรกอะ เกมบอยปกติรุ่นแรกนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่โดนไฟดูดด้วยนะครับ อันตรายมากเลยนะ สมัยเด็กครับ อ่ะโอเคนะครับ เราย้อนวัยไปแล้วนะ กลับมาที่ตอนนี้ต่อครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา สู้เท่าที่เราสู้ไหวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัวอื่นเราค่อยย้อนมาสู้นะ รู้สึกว่าภาคนี้เราสามารถสู้กับ โปเกมอนเทรนเนอร์ซ้ำได้นะครับ โดยต้องมีเครื่อง ที่ชื่อว่าเจ้า VS อะไรสักอย่างนะครับ ฮิโดรันตัวผู้นะ จะพัฒนาร่าง 3 ได้ก็ต่อเมื่อต้องใช้ Moon Stone นะครับ ซึ่งภาคนี้ Moon Stone ก็มีไม่กี่ก้อนเองนะ แต่ว่าดีหน่อยที่ว่าภาคนี้มันจะมี หินพัฒนาที่เราสามารถใช้ตังค์ซื้อได้นะครับ พวกหินไฟหินน้ำหินพืชอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หินไฟฟ้าเนาะ โดนท่าแมกนิจูดเข้าไปนะครับ รู้สึกว่าอิชิสึบุเตะจะพัฒนา เฮ้ยได้ท่าระเบิดมาด้วย จะพัฒนาในเลเวล 25 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาให้อิชิสึบุเตะพัฒนาเลยนะ เป็นโกลอนนะครับ จะได้เอาไปสู้กับ แมทธิสนะครับ ในโปเกมอนยิมที่ 3 นะ ที่อยู่ที่ใกล้ๆกับท่าเรือเซนต์แอนนะครับ มันได้บรรยากาศเก่าๆดีนะสำหรับเกมนี้ คือจริงๆผมก็เล่นอยู่นะครับกับเครื่องเล่น อีมูนะครับ ของจีนนะซื้อมา จาก Shopee นะครับ ประมาณ 600 หรือ 600 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าไอ้เครื่องนั้นมันอัดคลิปไม่ได้ไง ก็เลยซื้อแอปใน โทรศัพท์ของ Samsung นะครับ A02 นะครับ อีกเครื่องนึงที่ผมใช้เล่นอยู่นะ ไปเลย พีเจียนนะครับ พีเจียนนี่ต้องเลเวล 36 ถึงจะพัฒนาเป็นพีจอร์ดนะ เอาจริงๆก็คือจำชื่อได้จากสมัยก่อนนะ ไล่ชื่อมาเรื่อยๆก็เลยจำชื่อได้บ้าง แต่ โปเกมอนยุคหลังๆมานี่ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้แล้วนะครับ มัน ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ไปถึง1,000 ตัวหรือยังนะ เป็นเกมที่มีมาอย่างยาวนานนะครับ มาอีกแล้ว อิชิสึบุเตะ มาสู้หน่อยก็ดี Critical Hit ด้วยนะ ได้เงินมา 468 เฮ้ย ตรงนี้ต้องสู้นะครับ เพราะว่ามันมีโปเกบอลตกอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นทักษะโปเกมอนด้วยนะ มาเจ้าหนูน้อยซาฟารีนะครับ ใช้โกลาต้ามาสู้ ทีนี้อิชิสุบุเตะเนี่ย มันเป็นโปเกมอนหินที่ ค่อนข้างจะมีความช้าเยอะมากนะครับ เพราะว่าตัวมันหนักเนาะ ก็อาจจะโจมตีช้ากว่าพวกโปเกมอนที่ มันมีความเร็วนะครับ จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่นะ ถ้าเล่นปกตินะครับ เนื่องจากว่ามันต้องเทรดอะ ถึงจะพัฒนาเป็นร่างที่3ได้นะครับ ถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ย มันไม่มีทางที่จะพัฒนาได้เลยนะครับ นอกจากใช้สูตรใส่โค้ดใส่อะไรพวกนี้นะ ผมก็กะว่าจะเอาไปใส่ตอนที่ จบเกมแล้วนะครับ ช่วงที่เราต้องไปตามเกาะต่างๆนะ ก็เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปครับ ไม่ได้ซีเรียสมากว่าต้อง เสร็จใน เร็วๆนี้อะไรเงี้ยนะ ค่อยๆติดตามกันไปก็ได้ครับสำหรับคนที่ติดตามเกมนี้เนาะ มีออรันเบอรี่นะครับ ตกอยู่ที่พื้น โปเกมอนเทรนเนอร์คนถัดไปครับ ยังสเตอร์ชาร์จนะ ใช้อาโบนะครับ เป็นโปเกมอนงูนะ จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในอนิเมะนะครับ แก๊งล็อกเก็ตใช้นะ มุซาชิเป็นคนใช้นะครับ ในช่วง โปเกมอนซีซั่นแรกๆนะ หลังๆมานี่รู้สึกจะเป็นตัวอะไรวะ ตัวอะไรจำไม่ได้ <laughs> แซนนะครับ แซนก็คือเป็นโปเกมอนตัวนิ่ม ไม่ตายด้วย คือถ้าโปเกมอนธรรมดาโจมตีใส่อิชิสึโบเตะนะครับ มันจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าอิชิสึโบเตะมันเป็นโปเกมอนหินดินนะ เวลาเราต่อยใส่หินอย่างเงี้ยมันจะเจ็บตัวเราเองใช่ไหม มันเจาะไม่เข้านะครับ แต่ว่ามันจะแพ้ทางกับพวกพืชและน้ำมากๆเลย โดนน้ำที่เดียวตายนะทุกคน นี่ก็โปเกมอนเทรนเนอร์อีกหนึ่งคนนะครับ ชื่ออะไรเนาะ เลส ฮาเลฮาเล <laughs> เนื่องจากว่าฝั่งตรงข้ามใช้โปเกมอนพืชนะครับ อิชิสึบุเตะของเราคงสู้ไม่ไหวแน่ๆนะ เดี๋ยวเจอท่าดูดซับเข้าไปก็เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเอาโปเกมอนชนะทางพืชมานะครับ ก็คือริซาโดะนั่นเองนะ ใกล้จะได้พัฒนาอยู่เหมือนกันนะครับ อีกแค่ 9 เลเวลเองนะครับ โปเกมอน 36 อะอะไรเลเวล 36 ถึงจะพัฒนาเป็นริซาดอนนะครับ แล้วก็ภาคนี้ยังไม่มี เมกานะทุกคน ดังนั้นเนี่ยก็ ร่างสูงสุดของอิชิสึไม่ใช่สิ ร่างสูงสุดของริซาโดะก็คือจะเป็นริซาดอนนะครับ โปเกมอนตัวที่3เป็น นาซึโนะคุสะอีกแล้วนะโปเกมอนพืชเดินได้นะครับเราก็ เอาลิซาโดะมาสู้นะครับพ่นไฟใส่ก็เรียบร้อยแล้ว bye bye <laughs> เลเวลมันต่างกันนะเนาะ ลาสเล่ เลสหรือเปล่า ได้เงินมา208 บาทนะครับ ไปด้านบนนะครับเราจะไปเจอกับมาสกินะ ซึ่งมาสกิอยู่ในร่างโปเกมอนครับ เนื่องจากว่าทำการทดลองแล้วอยู่ๆโดนเข้าไปใน เครื่องฟิวชั่นนะครับสุดท้ายก็คือประตูปิด เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานก็เลย เข้าไปอยู่ในร่างของโปเกมอนนะ เขาก็ขอให้เราช่วยปลดปล่อยเขาทีนะครับช่วยแยกร่างจับแยกร่างคืนร่างมาให้เขาหน่อย โอเค ตึ้ง ออกมาแล้วนะครับมาสกิ เดี๋ยวเราก็เข้าไปคุยกับเขานะครับ ในนี้มันชื่อบินว่ะ <laughs> โอเคเขาให้ตั๋วเรือนะครับ มาให้ ก็คือเรือเซนแอนนั่นเองนะ อันนี้มันชื่ออะไรอะเรือแอนเหรอแอนนี่เหรอ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ ท่าเรือกันนะครับเพราะว่าเราจะต้องไป เอาทักษะ การตัดหญ้า ใช่แล้วครับทักษะการตัดหญ้า <laughs> มาจาก กัปตันเรือนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่สามารถเดินทะลุหญ้าได้นะ หญ้าต้นใหญ่ๆนะครับต้องไปเอาทักษะตัดหญ้าที่นั่น แกงล็อกเก็ต เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ขอ ฮิวเลือดก่อนนะครับ โอเค เราฮิวเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะจบคลิปไว้ที่ตรงนี้นะทุกคนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไป สู้กับแก๊งล็อกเก็ตนะครับที่อยู่บ้านทางด้านบนกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ